เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา มาใหม่คันหนึ่งนะสวยๆเลยนะครับนะฮะใครกำลังหารถไปใช้ปีใหม่ก่อนปีใหม่หลังปีใหม่มีโปรเจกต์ที่จะเอารถสวยๆนะฮะรถครอบครัวนะฮะ ไปเที่ยวปีใหม่นะครับผมได้มาคันหนึ่งเมื่อวานนี้เองนะครับรุ่นน้องผมนะฮะน้องบอยเอารถมาให้ สี่หมื่น กิโลนะครับ สี่หมื่น กิโลนะครับกับเจ้า HYUNDAI Elite รุ่น เอ็น เอส นะครับนะ HYUNDAI Elite รุ่น เอ็น เอส สวยมากรถปี ยี่สิบสอง นะครับคันนี้นะได้สีดำ รถปี ยี่สิบสอง ได้สีดำเลยนะครับป้ายแดงคันนี้ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทรถปี ยี่สิบสอง สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโล สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเพื่อนๆฮะ นะสวยมากรถปี ยี่สิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี สีดำนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับเพื่อนครับ HYUNDAI H-1 นะฮะรถครอบครัวอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วนะฮะ HYUNDAI H-1 นะครับหน้ากระจังใหม่ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆครับ ใหญ่โตโอ่อ่าน่าเป็นเจ้าของสภาพกริบเลยนะฮะ นะครับได้ยางใหม่ด้วยนะยางมิชลินปียี่สิบสี่คันนี้สวยจริงๆเพื่อนๆนะครับคันนี้สวยจริงๆเพื่อนๆครับนะฮะแล้วก็เป็นรถที่เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันมากนะครับนะครับผ่อนเดือนละนะครับผ่อนสี่ปีเดือนละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ห้าปี สองหมื่นสองพัน กว่าบาทหกปี หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย กว่าบาทเจ็ดปี หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับเพื่อนๆครับหาอยู่นะฮะเป็นเจ้าของได้ทันทีเลยนะครับซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหลังสวยงามมากเพื่อนๆฮะนะฮะได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับออปชั่นสุดพิเศษเลยนะครับนะฮะรถสวยทั้งลำภายในสวยจัดๆจริงๆเพื่อนๆฮะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบภายในสวยมากเพื่อนๆฮะนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะมีชนมีความอะไรนะครับที่นี่มีแต่รถสวยๆที่นี่มีแต่ความจริงใจที่นี่นะประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเป็นประกันเลยนะฮะชื่อของเรานะฮะรถบ้านคุณชวลิตช่อง Chawalit Car ให้เพื่อนๆมั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆนะฮะนะครับที่อยากได้รถยนต์มือสองนะครับดังสโลแกนที่ว่านะฮะ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์สามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองต่างอย่างแท้จริงนะฮะโชว์รูมเรานะบนเนื้อที่กว่าห้าไร่นะติดถนนใหญ่นะมาตรฐานทันสมัยใหญ่นะฮะนะครับนะฮะแล้วเรามีรถให้เลือกกว่าสองร้อยคันเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆสบายใจได้ประตูบานสไลด์ไฟฟ้าด้านขวามือคนขับนะฮะเห็นไหมฮะนะครับ
ด้านล่างด้านล่างจะมี
นะฮะ ด้านล่างเนี่ยด้านล่างมีตัวนี้ด้วยฮะเปิดมาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนะโคตรเท่เลยเพื่อนๆฮะเป็นไฟฟ้านะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับเหยียบขึ้นได้ง่ายมากเพื่อนๆฮะโอ้โหโคตรเจ๋งเลยเพื่อนๆฮะเรานะฮะมีตัวนี้นะฮะเพื่อนๆฮะเข้ามาแล้วนะครับขึ้นง่ายมากนะฮะนะครับนะครับนะครับ นะขอบคุณมากๆต้องขอบคุณลูกค้าเก่าด้วยนะฮะที่ดูแลรถคันนี้อย่างดีจริงๆนะเพื่อนๆครับบอกให้เลยว่าผมมองไปทางไหนก็สวยงามทุกจุดเลยเพื่อนๆครับนะฮะไม่มีที่ติเลยนะครับเลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเองนะฮะเพื่อนๆนะฮะโคตรสวยเลยนะฮะแล้วก็ภายในกิ๊บเลยดีกว่านะครับโอ้โหภายในข้างหลังใหม่มากเพื่อนๆฮะเบาะเบอะฟูฟ่องเลยนะฮะแทบจะไม่ได้นั่งเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆฮะนะครับด้านหลังนั่งสบายนะฮะไปได้ทั้งหมดสิบเอ็ดคนเลยนะเพื่อนๆครับไปไหนไปกันเลยนะปีใหม่นี้นะครับ ตรุษจีนนี้วาเลนไทน์นี้นะครับสงกรานต์นี้ถ้าท่านอยากได้รถดีๆไปใช้นะครับผมกราบเรียนท่านเลยนะฮะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่นะอยากนำเสนอจริงๆเพื่อนๆครับนะครับเพื่อนครับนะฮะบอกให้เลยว่าน่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับนะมีทีวีจอหน้าจอกลางครบนะจอใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะระบบ Entertainment นะฮะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่นะฮะสุดยอดมาพร้อมกับระบบการประหยัดน้ำมันที่ดีมากๆนะฮะสองนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับพวงมาลัย multifunction ครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับสตาร์ทให้หน่อยครับนะฮะสตาร์ทให้นิดนึงนะฮะนะครับ แอร์นะฮะแอร์คันนี้ทุกจุด นะครับคุ้มค่ามากภายในใหม่กริบเลยนะฮะนะฮะพื้นพรมต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดูเด็โอ้โห เพื่อนๆดูเด็นี่มายังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพื่อนๆฮะ พื้นพรมต่างๆสวยมากเพื่อนๆฮะโอ้โห นี่มาผมยังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้สปาเลยนะฮะ นะฮะไม่เคยโดนน้ำท่วมไม่เคยโดนชนไม่เคยโดนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆครับเดิมๆจากห้างจริงๆนะฮะโอ้โหแบบจอเจอครบเลยนะฮะนะครับเพื่อนๆฮะจอเจอครบนะฮะ รถปียี่สิบสองนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวมาประตูเราจะเราจะถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆดูว่ารถคันนี้มีชนไหมรถมีตีลังกาไหมนะครับเพื่อนๆครับนะ นะเพื่อนๆดูรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ สวยงามมากนะฮะแน่นี่รอย คิว ซี สีเหลืองยังอยู่เลยเพื่อนเห็นไหมฮะ นะครับนะครับเราเปิดให้ท่านดูให้เพื่อนๆสบายใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเลือกชมรถยนต์มือสองนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับบานที่สองนะฮะ HYUNDAI H วัน นะจะมีแถวบนกับแถวล่างนะเม็ดอาร์คนะครับแถวล่างมันก็จะมีนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ท่านดูนะครับเพื่อนๆฮะนี่เพื่อนดูเลยฮะนะฮะ ใหม่ๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆฮะ ซีลกาวนะครับแล้วก็เม็ดสปอตต่างๆแถวบนหนึ่งแถวแถวล่างหนึ่งแถวนะครับ บอกให้เลยว่ารถไม่มีชนอย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยงามมากไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว นะสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆนะครับนะฮะนะครับ ไปดูฝั่งนะฮะฝั่ง ซ้ายมือนะฮะประตูบานถัดไปประตูนะอาจจะเห็นยากนิดนึงนะเพราะแบบตรงนี้มันมืดหน่อย นะเพื่อนๆฮะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะโอ้โห โอ้โหชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆฮะ แถวบนมีเม็ดอาร์คนะฮะแถวล่างมีเม็ดอาร์คนะครับและรุ่นนี้มีเม็ดอาร์คบนล่างเลยนะครับเพื่อนครับ นะฮะ ประตูบานสไลด์นะฮะต้องมีเม็ดอาร์คซ้ายขวาประตูบานสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับตรงข้ามคนขับนะฮะหน้าซ้ายนะครับเพื่อนๆฮะ หน้าซ้ายนะฮะหน้าซ้ายนะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆโอ้โหชัดเจนเลย สวยงามมากเพื่อนๆฮะนะครับเพื่อนฮะน็อตซอกนงซอกในสวยนะครับนะฮะ นะฮะ รถสวยนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพื่อนๆฮะ รถสวยโอนได้รถสวยนะฮะเรา นะฮะถ่ายทอดสดให้ท่านดูรถสวยเราไม่ซี้ซั้วจากท่านอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ น่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ บอกให้เลยว่าเป็นรถที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับและเสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับเพื่อนๆฮะ เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับกับเจ้า HYUNDAI เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อยซีซีนะครับนะครับนะฮะนะฝากระโปรงเดิมนะครับสวยงามมากนะครับคานหน้าเดิมหมดนะครับเพื่อนๆครับซอกนงซอกในสวยนะครับเพื่อนครับนะฮะนะครับคันนี้นะรถปียี่สิบสองนะครับมกราวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสองมกราเลยนะครับเพื่อนๆครับ ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วรอหลังปีใหม่ได้เริ่มทะเบียนนะครับการันตีนะปิดบัญชีที่กรุงศรีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นคนเป็นคนไปปิดบัญชีเองนะครับนะครับเหลือยอดปิดอยู่ประมาณแสนเก้าหมื่นกว่าบาทปิดปิดบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ HYUNDAI H-1 ELITE หนึ่ง สองจุดห้า นะครับ ป้ายแดงล้านห้าสามวันนี้หายไปเกือบห้าแสนเหลือล้านแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับกับเลขไมล์น้อยมาก สี่หมื่น กิโลนะครับหน้าหลังครบนะทุกอย่าง perfect หมดเลยนะครับนะครับใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยนะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่ผมให้ขับขึ้นไปขับหน่อยอยากนำเสนอเพื่อนๆเลยนะครับว่ามันดีจริงแล้วก็มันเป็นรถที่ ถูกทุกข้อสำหรับผมนะครับเพราะว่า ขับวนขับวนแข็งแรงทนทานใช้งานหนักขับได้ดีแล้วก็ทุกคนได้เยอะนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ถูกทุกข้อนะครับนะเก้าอี้มันทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถหมุนเก้าอี้สามารถหมุนนะหันหน้ามาชนกันได้ทานข้าวกันได้นะนะครับแล้วก็สามารถที่จะมามาทำอะไรกันได้เลยทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับเพื่อนครับนะฮะนะครับและได้รถสีดำคันนี้สวยมากเลยนะครับนะฮะได้ชุดตรงชุดแต่งครบเลยนะได้ล้อนะยางก็ใหม่ด้วยนะครับนะใครหารถอยู่ที่ยังไม่มีรถไปใช้ก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่หรือมีแผนที่จะได้รถตู้ดีๆสักคันหนึ่งนะมีงบประมาณล้านหลักหมื่น
คนดูสี่ร้อยห้าสิบคน
มีรถมีงบประมาณล้านหลักหมื่นนะครับผมบอกให้เลยนะรถคันนี้ผมการันตีเลยนะครับว่าดีจริงๆนะครับเพื่อนๆครับดีจริงๆนะครับเพื่อนๆครับนะฮะสี่หมื่นสี่สี่สี่หมื่นเจ็ดพันโลวิ่งแล้ววิ่งน้อยมากๆเลยสี่หมื่นเจ็ดพันโลรถปียี่สิบสองนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันโลนะครับเพื่อนๆครับนะเราเช็คใจให้เพื่อนๆดูเลย ครับรถสวยมากนะฮะรถสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ HYUNDAI H-1 เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ดีที่สุด ฟังวิ่งไปขึ้นรุ่นเลย วิ่งไปก่อนเลย วิ่งไปเลยเออวิ่งไปก่อนเลย นะเราลอง test ให้คุณดูรถมันใหม่จริงๆเราอยากนำเสนอสิ่งดีๆให้เพื่อนๆอยากนำเสนอสิ่งที่ความเป็นตัวตนคุณชวลิตนะครับช่อง Chawalit Car นะครับผมกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับ